กันปลื้อ คำโบราณเขาว่ามีเฮิรนนับเป็นน้อง
มีน้องนะเป็นคุย
โอ้โห ไม่ยอมได้ยินเลยครู คนแต่ทำความดีอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่นเขาเรียกว่าปิดอะไรหลังพระ
ปิตาหลักสอน
หยัดแหม่มพี่โลกตายโอ่งเลย
ให้เจอไรวะ ท่านบอกให้จัดท่านเจอเพื่อน
คือเจอกูเจอแบบวรรณกรรมละครไทย ละครพื้นบ้านไทยมึงเคยอะไรไหมละครไทยที่ว่ามีจระเข้จระเข้
อ๋อจระเข้นี่คือจาละวันจาละวันนี่คือได้กำลังเริ่มไรวันนางเริ่มไรวันเป็นคนจังหวัดพิจิตรอันนี้ได้กับจาละวัน
อันนี้แก่ๆก็แล้วแก่ๆก็แล้วชาละวันนั่งเรื่องนั้นก็เรื่องไกลไรไกลไรไกลไรไกลคลันไกลคลันข้าวสมุทรสงครามออกเพชรบุรีโอ้ พอมึงกำกับเพื่อนั่งเรื่องไกลคลัน แต่งตายห้อง คือเจอนั่งนี่มึงนึกไงดีแต่เจอกวน มึงเคยอะไรไหมติดปล่อยเอกตัวดำๆมันฮะ ที่เป็นเจ้าอ่อน
พ่อเจ้าอ๋อได้กับนางรจนา รจนาเป็นลูกเจ้าสาวตาบนตาบนมีลูกเคยแต่ว่า7 คนแต่ว่าจางเกรติดลูกก็คืออะไรเกรเจ้าอ๋ออันนี้นางรจนาไปได้เจ้าอ๋อ
มันรู้ปีนนี่เหยียดแม่มยังไงเจอคู่นี่ไม่โดน เจ้าอ๋ออยู่รอไหม
เจ้าอ๋อนี่เป็นคนที่อยู่ไม่ล่อ แต่ว่านางรจนาเห็นรูปไปไหนพอตอดรูปแล้วเจ้าอ๋ออยู่ห้าม
นั่นแหละ คือเจอคู่เวลาทอดรูปแล้วมันฮะเจ้าอ๋อทอดรูปแล้วก็อยากเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไร
เจ้าอ๋อสั่งปุ๋ยมาใส่อ๋อ
สั่งปุ๋ยใส่หอไป สั่งยาฉีดยาแม่มึงสักขวดกันนะ หมดแล้วครูว่าเลย แม่เต็มสั่งปุ๋ยใส่หอเลย
ให้มันเจออะไรวะ
คือมึงนึกไงดีไทย คือวันนี้นี่น้องเบา
เพลง
คือเจอกูเป็นเจอแต่มีความหมายมากเลย มึงเคยฟังเพลงไหมเพลงสมัยโบราณ
เพลงไหนล่ะ
ที่มันร้องว่าทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงข้าวอง อย่าเวเลยนะเรื่องครูนะ อย่าเวเลย มึงรู้ไหมว่าข้าวก็ปลูกไหน
เพลงหน้าในหน้าในหน้าในหน้า
หน้าเป็นอะไร
หน้าเป็นดิ้งเป็นดิ้ง
ฮะทีนี้พอเปิดน้ำข้าวหน้า
หน้าเป็นเตือกเป็นเตือกเป็นเตือกเต้นเจอเตือก
ไม่
เดี๋ยวยังใกล้เองเนี่ยปักบอกก็ ปลูโรถ้าแกกำกูว่าไม่มีกูพบ บ้ากิดขาก้อยมึงไปแล้ว ชาติจ้อยแก่ตายคนกันเบือก็มันเบือรอด มันไม่ตีแรงปลื้อ อันวันนี้ไปเข้าห้องน้ำกันรบ
ทะเลาะกับใคร
รบกับคน คนเข้าอยู่ในไอ้เปียกรบถอยกูเครียดไอ้บ่าวนั้นอยู่ในห้องน้ำต่ำพอได้แก่ตาย กูขอตู้ป๊อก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  มันว่าเพื่อคนมี กูก็ปวดท้องนัดกูขอตูปอกปอกมันว่าคนมีคนมี คนมี กูบอกว่ากูตีบตูปังก้าวไปถึงกูหลักคอกูแรงเลยมึงว่าเพื่อกูว่าคนจนคนมีขี้เปไอ้บ้าเออ แม่กูจิก กูหลักมึงว่า มันที่มีเท่าไรนักหน้ามารถเครื่อง กูไม่ไรเพื่อแต่กี้ไม่ได้ เหนื่อยไอ้เปียก ปักโบนักหน้า ไม่รู้ที่ทำปลื้อพอกูหลักไอ้บ่าวอันมาตบอยู่ปัก พอไปเลห้องน้ำแม่ชีก้าวได้เลยล่ะ แม่ชีอันก็เร็วพอที่มันติดดาวเทียม อ่านโอ้ กูขอตู้แม่ชีโยน้อยแม่ชีโยน้อยเออแม่ชีก็ไม่ใช่ไหนกูบอกกูร้องเพลงเลย มึงร้องเพลงว่าเพื่อ กูว่าสุดเถิดแม่ชีกี่นานแล้วนะ แม่ชีว่าคอยเดียวก่อนตายังไม่จุดที่ ฉันแกงน้ำเคยไม่จะเบยพุง ปวดท้องหัวลุงจนถึงป่านนี้ รอก่อนโยมพี่ก่อนสุดท้ายนี้ชีโมทนา แม่ชีฮะ พอแม่ชีร้องจบเที่ยงกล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 ง ใช่แกตรวจน้ำเพื่อที่ไปจูจุกะทิ แต่กูตามก้าวไปเลยที่ไม่จะไปจูจุกะทิ ฮันเออยังไม่ไปจูจุกะทิที่ กูที่ทำปลื้มดูเห็นดูเออกูตรวจต่อซ้ำกันตูมตูมตูม พอจิ้นกันที่ซ้ำจมบุย